กระเป๋าตุงรับปลายปี 4 วันเกิด ปลายธันวา รับเงินก้อนใหญ่ หมดหนี้หมดสิน เตรียมตัวรับทรัพย์รับสุข 1. สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ ภาพรวมของดวงชะตาของคุณ บอกเลยว่าอาจจะเหนื่อยกับหลายๆเรื่อง แต่ก็จะมีเรื่องที่คุณต้องยิ้มได้ ชีวิตที่เคยหนักหน่วงก่อนหน้านี้จะหมดไป ชีวิตหลังจากนี้จะประสบพบเจอแต่เรื่องดีๆเข้ามา ความเหนื่อยจะลดน้อยลง ความสำเร็จจะเกิดขึ้นมาแทน เปรียบเสมือนผลบุญวาสนาได้มาถึงคุณแล้ว อะไรก็ดีไปหมด ขึ้นอยู่กับคุณนั้นจะรับโอกาสนี้ไว้ไหม ขอแนะนำให้คุณนั้นทำบุญเสริมดวงชะตา ชีวิตจะได้ราบรื่น มีแต่โชคดีเข้ามาเยือน 2. สำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะต้องเผชิญกับอุปสรรคปัญหาที่ทำให้คุณต้องเหนื่อยล้า แต่หลังจากนี้จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปแบบไม่เหมือนเดิม จะมีโอกาสได้เจอกับสิ่งใหม่ๆ ได้รับความผิดชอบใหม่ โปรเจกต์ใหม่ งานใหม่ ซึ่งบอกเลยว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะนำมาซึ่งความเจริญก้าวหน้า โอกาสรวยจะเป็นของคุณ ความสำเร็จจะมีเข้ามาแทน ยิ่งหยิบจับอะไรก็จะยิ่งเป็นเงินเป็นทอง ช่วงนี้เศรษฐีหน้าใหม่อาจจะเป็นคุณได้ 3. สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ ดวงชะตาฟ้าลิขิตให้มั่งมี เรื่องดีๆจะเกิดกับคุณ อุปสรรคปัญหาที่มีจะลดน้อยลง ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณนั้นจะได้รับผลตอบแทนจากสิ่งที่คุณทำ เงินทองจะมากล้น หยิบจับค้าขายอะไรก็จะร่ำรวยเป็นเงินเป็นทอง โชคชะตาจะลิขิตให้มั่งมีแล้ว ความเหน็ดเหนื่อยที่เคยมีจะหมดไป โชคลาภวาสนาจะเข้ามาแทนที่ เศรษฐีเงินล้านกลายเป็นคุณอย่างแน่นอน สุดท้ายนี้ท่านที่เกิดในวันพุธ ดวงชะตาดีขึ้นเป็นอย่างมาก หน้าที่การงานเกิดความก้าวหน้า ไร้อุปสรรคปัญหา ทำดีได้ดี แถมหากเคยเจอปัญหาต่างๆ ช่วงนี้จะหมดไป การเงินถือว่าดีอีกด้วย การเงินสามารถหาเงินเข้ากระเป๋าได้มาก เป็นช่วงที่จะหยิบจับใช้จ่ายอะไร ก็เป็นเงินเป็นทอง ร่ำรวย มีกินมีใช้ สิ่งต่างๆ จะเป็นของคุณ บ้าน รถ เงินทองมากล้น จะมีมาเยือน ยิ่งทรัพย์สินแล้วก็จะมีเข้ามาแบบเรื่อยๆ การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีโอกาสได้ลุ้นรางวัลใหญ่ เป็นช่วงที่ดวงชะตาฟ้าเปิด คนวันนี้มีโอกาสร่ำรวยเกินหน้าเกินตา อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ